ไอ้เคนทางทางขวามันมันไม่มีอะไรแล้วนะ
ไม่ครับ
เสียงไอ เออเสียงเหมือน Minecraft เลยเพลง
ขุดเหมืองเนี่ยมีพั่วอยู่
เฮ้ยอย่าเดินเข้ามาใกล้ เอ๊ะเอ๊ะของมาไหนเอาอยู่นู่นอยู่ข้างบนนู่น
<laughs> มาแล้วไอ้จอดข้างบนเหรอ
รีบเอารีบเอา
โอ้ airdrop
นี่นี่มีของมีของ เอาไปด้วยพวกเอาไปด้วยพวก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอาพวกเราเกินเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปเก็บอ่ะ
ก็ก็เกิน
ไปไปไปนี่นะเคนนำทางไปไปนี่เลยไปห้องนั้นเลย
ได้ได้จำได้จำได้ละมามามา
ไปไหนมานี่
พาหลงพาหลง
ทางนี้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 เคนเอ้ยไม่ใช่เอเฟรมมันเข้าไปก่อนละ
อะไรเนี่ย
โอเคเพื่อน
เนี่ยของของอยู่ตรงนี้
โอ้คืออะไรวะ
ดูกุญแจ
เฟรมอยู่ปะโอเคมีมีอะไรปะเฟรม
เปิดทิ้งไว้
เอาซ้ายขวาเคลียร์ ตรงกลาง
โอเคเหลือทางเดียวเหลือทางเดียวไปกลางเลย
โอเคเพื่อน
มีของมีของเก็บเลยเก็บเลย เดินเลยของเลยเหรอ
เหลือทางเดียวคือข้างบนนี่แหละ
มีเสียงระเบิดมีเสียงระเบิด
กับระเบิดเด้อ
มีมีกับระเบิดมีกับระเบิดนะทุกคนวางไว้
มีเสียงระเบิด อ่า เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เสียงเอ้ยระเบิดอยู่ตรงนี้ ระวังนะระวังนะตรงทางวนอะระวัง มีมีของมีของ เอาไปไปเอาไปเอาไปเอาไปใช้เอาไปใช้เฟรม เอ้ย turret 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 ป้อมเดี๋ยวนะมันหายไปทางไหนอะ
ผมได้ยินเสียงกัปตันขอความช่วยเหลือ
ไหนวะ
ผมไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ไหนกัน
อยู่เปล่าอ๋อไม่ใช่เลยว่ะ
turret turret ระวังระวังระวังมันหันมามันหันมา เฮ้ยระวังนะ
มันเดินได้อยู่นะกูว่า
ให้กูวิ่งไปก่อนไหม
หายแล้วหายแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
มาได้นะเฟรมมาได้มาได้ เอาไม่ต้องมาทางตัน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 ไม่ต้องมาดูดูดูป้อมปืนให้หน่อยดูป้อมปืนให้หน่อยดูป้อมปืนให้หน่อย
เอาไฟให้หน่อยดิกู โอเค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  มองไม่เห็นอะ ไฟกูไม่มีไฟมองไม่เห็น
มาไปต่อได้
มันหันไปทางกูมันหันไปทางมึงแล้ว โอเครอดรอดรอด
โอเคกูไม่มีวอกกี้ทอกกี้นะมีน่าจะมีมึงกับ
เดี๋ยวทางไปเพื่อน
ตรงนี้มีของตรงนี้มีของ
บวมที่มีมีของมีของเต็มเลยเต็มเลยมีกุญแจ
เออโฟกโฟกมีโฟกมี
มีมีของใหญ่อะโอเคสวย เอ้ยมีป้อมปืนแล้วมีป้อมปืนแล้ว
เต็มแล้วนะกูเต็มแล้วนะ กลับยานก่อนนะของกูเต็ม
โอเคกูก็กลับด้วยของกูก็เต็ม
โอเคเพื่อน
ไปกลับยานกลับยานอ๋อฮัลโหลใครอะ
อ๋อไอ้ปาล์ม
อ่าโอเค มึงเอาของตรงหน้าประตูใช่
ไอ้ของตรงหน้าประตูมาตรงหน้าประตูมีสไปเดอร์แมนอยู่
ใช่เหรอ
ไอ้กูถึงวิ่งออกมาไม่แล้วกูเห็นตัวใครไม่รู้ติดบั๊กอยู่หน้าประตูไอ้ปาล์ม
อันนี้เนี่ย shovel โฟกหยิบไปไหมแล้วเราไปสู้กัน ไอ้ตรงวอกกี้ทอกกี้มีมีบวมกับเคนอยู่อะที่ที่คุยกันอยู่
บวม
<laughs> ชื่อเรียกน้องเคนว่าบวม
จริงเอาดีๆชื่อบวมจริงเหรอ
ไม่จริง มันมีทางกลางอะที่ไปได้ไหนแมงมุมไหน เอา
ข้างล่างนี่อยู่ข้างล่างนี่
เอ้ยเรียกเรียกมาแล้วเราเราเราตีกันตรงนี้เราตีกันตรงนี้ ไอ้พวกเรามาที่เรานะเออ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  <laughs>
ไอในลืม
ไม่รู้แก้แล้วว่าปาล์ม
ไอ้นี่ทำไมมันตีได้วะโฟ ทำไมมันตีได้วะ
มีชาร์จแบตได้นะ
แก้แล้ววะ
มีโคตรแหลกเลยครับ
ไอ้เหี้ยมันแก้เหรอเนี่ย
อ้อ
ว่าเกมอัปเดต
ตรงยามีหมาตรงยามีหมาระวังเด้อ
เออเออระวังระวัง
เกมอัปเดต เกมอัปเดตเพราะว่าบามันเลย
กูว่าใช่เว้ย
วิญญาณเนี่ย
สู้หมาได้ปะ
เปิดปั๊มปั๊มเปิดวิญญาณไปปะ
เออกดเลยกดเลยกดเลย
ทำตายเหรอ
สู้หมาได้ปะ
ฟังกับโฟกตายเหรอ
คือจะเหลือเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวตอนขายเดี๋ยวกูซื้อแซฟกันให้เลย
นาโคกได้ยินไหม
ซื้อซื้อแซฟกันเลยแบบยิงแม่งเลย
ทำไมพวกเขานิ่งกันจัง
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยสู้ตีสองทีพวก
ยาเลย
พวกมึงออกไปเช็คด้วยอะเค
กูตายพวกกูกว่าจะตีแม่งตาย
ตายจริงด้วยว่ะ
เอ้ยตายจริงด้วย
บัวมันยังไม่ตายเลย
ทำไมตายวะ
ไอ้เหี้ย
กดวิญญาณเลย
ที่จะได้ของเยอะอยู่
อุ้ยของพวกเราได้กันเยอะมากเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมกูไม่เห็นน้อง กูไม่เห็นใครอ่ะอันนี้อ่ะมีหนึ่งสอง
อันนี้นี่น้องเคนอยู่นี่
นี่ใคร
นี่นี่น้องบวก
ใช่
น้องเค
กูไม่เห็นไอ้เฟรม
อ่าไม่เห็นกูอ่ะ
ไอ้เฟรมอีกแล้วเหรอ
เออกูไม่เห็นไอ้เฟรมอีกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนเพราะว่าเฟรมเฟรมมันไอ้นี่มัน bug เอา
โอเคเพื่อน
ไอ้เคยไม่รู้กูมัน
ไอ้ตัว
ฉันยังจำมันได้ดี รอจนหมดวิธี
Yeah
ไม่ให้หยุดแล้วเอ๊ะ
อ่าฮะ yeah เออ
เดิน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 
กูมาสำรวจทางขวานะเคนถ้าเข้ามา มึงแยกไปเลยก็ได้
แต่กูนึกว่าเดอะแบ็ค
ระเบิดกันระเบิดกันระเบิด
เออเออเออ มีกับระเบิดนะ
แบ็คเข้าระเบิด
มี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 
กูเหยียบหายเลยป่ะสามคนอ่ะ
หมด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 
อ่ะเดี๋ยวเหยียบดิเดี๋ยวกูดู ไอ้เคนทางทางขวามันมันไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่ไม่ต้องเข้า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 
หน้าแดง
ไม่ต้องเข้า
กูกลับแล้วเจอกัน
ตัวอะไรวะ
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
แมงมุมนะครับตาม
ไม่กูพี่ก็ปิดประตูใส่หน้าใครไว้เหี้ย
กูเนี่ย กูกูได้ยินเสียงกูไม่เห็นตัวกูวิ่ง เอาไงจะเข้าไปต่อว่า
ต้องมีคนถือพวกอ่ะ
เอ่อเข้าไปต้องใคร
ต้องให้คนถือพวกฟาดมัน
มีพวกมีพวกเอ่อคนถือพวกเอาเอาพวกมาตี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่อให้เดี๋ยวเข้าไปล่อให้ไปไปไปเข้ามาเข้ามา
แล้วใครถือพูดมาจะกล่าวเลย
เออเดี๋ยวล่อให้เดี๋ยวล่อให้
ทางซ้ายมันวิ่งไปทางซ้าย กำลังวิ่งมาถือพวกจัดการ
ดีดีอุ๊ย
เราเสียทหารหนึ่งได้กัปตัน
จุกอยู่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 
ขึ้นอ่ะ
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วตีเลยโฟกตีเลย
ฮัลโหล
เพื่อนมันตีแรงเพื่อน
อ่าคนตอนนี้ผมกำลัง
มันมันล่อกูมันตามกูมันตามกู
ตายแล้ว
ทำไมตรงนี้ขึ้น
เมื่อกี้เมื่อกี้มีใครตายวะเมื่อกี้มีใครตายวะ
ขึ้นว่ายานจะออกแล้วอ่ะ
ไม่เกตายแล้ว บวมบวมตายไปแล้ว
ใช่เหรอมันขึ้นยานจะออกเหรอ มันขึ้นยานจะออกเหรอเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
ไม่อยากจะออกอ่ะ
รีบกลับรีบกลับรีบกลับ
แล้วไม่อยากจะออกอ่ะ
บวมได้กด
หายอะไรป่าเอ้ย
บวมได้กดออก
หาเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กำลังไปกำลังไป
ต้องประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
เอ้ยเอ้ยแต่ว่าพวกมึงไอ้แมงมุมอ่ะคือถ้ามันมันล็อกใครคนหนึ่งอยู่อ่ะมันตามคนนั้นรัวๆนะมันไม่ตีคนอื่นนะบวมบวมตายเพราะอะไรนะ
แมงมุม
แมงโดนแมงมุมตีเหรอ
ไอ้เดี๋ยวแมงมุมตีตาย เห็นอยู่
เป็นไปได้ไงวะกูล่ออยู่
ได้โดนเพื่อนตีตายใช่ไหม
ไรเคนอ่ะ
เคนเคนอยู่ไหน
เครีบมาเร็ว
ไอ้ปาล์มเจ็บป่ะ
เคนกลับกลับ อ่าอ่าได้ยินได้ยิน
ปาล์มเจ็บป่ะ
ไม่ไม่เจ็บกูไม่เจ็บเลยกูจุกหลบได้
กูแย่แล้ว
ไม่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 เอาไม่เอา
ไปนะกัปตันหยุดไป
เฮ้ยไอ้เคนไอ้เคน
ไปไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
อยู่ทันอยู่ทันอยู่
เฮ้ย เฮ้ยเราเอาศพบวมกลับมาได้
เยี่ยบวมรอดวะ บวม
เฮียบวมรอดใครบอกบวมตาย เนี่ย เนี่ยเขาอยู่กับเราแหละ
โอ้
กูจะของเยอะมากเลยอะ
โอ้กัปตันเมื่อกี้โหยานกำลังพุ่งออกเลยผมนี่โดดเป็นจอห์นวิกเลยเมื่อกี้
ไม่แล้วเมื่อกี้กดเร็วขึ้นเกินไอ้คนเดียว
ไอ้ที่หาเรื่องขายก็เอาเลย เดินเล่นเนาะเดี๋ยวจะมั่ว
เออ
อันนี้มันโกรธว่ะ
ตรงนี้เลยเหรอ ได้มา ไป
เข้าไม่ได้กิน
หมายความว่าไงเอ้ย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 
เลยฉันเลย
ตันผมของอันตรายนะ
เอ้ตอนนี้เราก็สามารถเข้าไปบวกได้ทุกที่ละ
โอ้ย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  ใจเย็นใจเย็น
ฝึกก่อนฝึกก่อนฝึกกี้ก่อนฝึกกี้ก่อน
อย่าเพิ่ง
เฮ้ยกูจะเจ็บกูเจ็บ
ข้อหัวเลย
<laughs>
ทำไมกูโดดวะ
เอ้ยโควต้าต่อไปใช้เท่าไหร่ อะไรวะนะสี่ร้อยแปดสิบห้าเอ้ยห้าร้อยสิบเก้า โอ้ย
ไม่ช็อตเลย
ยังไม่ช็อตนานหรอกไม่เป็นไร
อันนี้เราจะไปดาวต้นไม้นะดาวต้นไม้อันแรก
โอเคครับกัปตัน
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
โอเคกูเข้าข้างหลังกับเฟรมนะเข้าประตูหลัง มีของมีของนะ
หยิบแล้วหยิบแล้วหยิบแล้ว
มีมีมี หยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว
เฮ้ยไอ้เจอกุญแจบโหล
เฟรมวิ่งไปคน
เสียงอะไรอ่ะ
เปิดประตู
อ๋อ
ไม่มีเตาปฏิกรณ์เหรอ
เออห้องนี้ไม่มีเตาปฏิกรณ์เช อุ้ยของตึมเพื่อน
ของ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 
ไปทางไปต่อ
ตรงนี้ตัน
เฟรมกูวิ่งไม่ได้
สลามเพื่อน
สลามอยู่ตรงประตูมันเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาไม่ได้นะถ้าถ้าเปิดประตูมันเข้ามาได้
เราจะไปไหมอ่ะ
ต่อ
ตรงอื่นนะตรงอื่นเนี่ยตรงนี้เป็นประตู เอาเป็นทางเชื่อม
มึงได้ยินเสียงตัวอะไรปะเสียงมันไม่ใช่สลามเหรอเพื่อน
ไปไปหาไอ้เฟรมก่อน
ได้ยินปะ
กูไม่ได้ยินอ่ะ
ปิ๊บ
เพื่อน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 
ปิ๊บ
ตัวอะไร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 
เพื่อนเพื่อนเพื่อน ไม่รู้ไม่เห็น
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เอ้ยเดี๋ยวนะแมงมุมมันตายแล้วอ่ะ
เออตัวพี่ไปไหนนะมึงอยู่ตรงนี้
เออทำไมมันตีกูตอนกู
แย่แล้ว
แมงมุมมันตายแล้วอ่ะ
ตายได้วะ ไม่แต่ทำไมกูช็อตได้แป๊บเดียวเองวะ
จริงมันช็อตได้แป๊บเดียวเองอ่ะ
คือกูน่าจะกาก
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ที่แน่ๆคืออุ้ย อุ้ย อุ้ย
โอ้โห double kill
เอ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะลากไปเลยเหรอ เอ้ยเฟรมเฟรมเฟรมไม่ไม่เฟรม เฟรมอย่าอย่าเฟรมไม่ไม่ไม่เฟรมไม่ ไม่เฟรม
การล้างแค้น
ไม่เฟรมมึงสู้มันไม่ได้ เฟรม เฟรม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยของจริง เมื่อกี้ก่อนหน้านี้มีใครตีมันปะ
บวมตีไปสามทีอ่ะ
ไม่มีใครจะกล้าตีมันถามจริง
ไอ้เหี้ย
บวมบวมตีไปสามทีอ่ะเพื่อน
สามทีเลยเหรอ
เออสามทีเลย
ที่แต่ไอ้นั่นโอ้อ่ะ
โหแต่มัน one shot kill นี่
กันอ่ะ
อยากให้เฟรมไปเก็บ zap gun ว่ะ
ตายตรงไหนอะเพื่อน
เฟรมเฟรมจับกันตก เฟรมจับกันกูตก
ไหนวะ
เฮ้ยมันมันอยู่
ไม่ไม่ใช่ตรงนู้น
ตรงอื่นตรงอื่นเฟรมตรงอื่นตรงนี้ไม่มีสลาม
ไม่ใช่ศพนี้เพื่อนไม่ใช่ศพนี้
ไอ้เหี้ยผีผีกระซิบ
ไม่ต้องออกขวา
ไหนวะ
อะไรสลามเหรอ
ซ้ายซ้ายเลยไปตรงตรงไปตรงไปเออตรงไปเลยไปเออตรงไปเลี้ยวเลี้ยวซ้าย
สลาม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 เห็นสลามเห็นสลาม
ตรงไป เฮ้ยตรงไปตรงนี้มีสลาม
คิดดีๆไอ้หนุ่มทั้งทั้งของที่พวกเราหามากับ
อะไรโก
แซบกันจะเลือกอะไร
ของทุกอย่างที่เรามี
ไม่ไม่เป็นไรฟิล์ม
มันกำลังเลื้อยเข้ามาแล้วกำลังดึงเข้ามาเลย
ไม่นะ
นี่ไงแล้ววิ่งเลี้ยว
วิ่งเลยอะ
วิ่งเลี้ยว โอ้ยแต่โอ้โหคนก็ไปไม่หมดว่ะไอ้เคนเอ้ไอ้เฟรมอะ เอาลื่น ลื่น ลื่น ของมันหนักของมันหนัก
เป็นผิดทางเหรออ๋อไม่ผิดทาง
อ้อมอ้อมอ้อม
พี่เป็นไปเอาของหมดเลยน่ะทิ้งไว้
ไอ้เหี้ยจบงานนี้ต้องให้พนักงานดีเด่นแม่งแล้วเนี่ย
อ่า พนักงานดีเด่นรักษาน้ำใจพวกเรา
เออ
เออตัวแบกชิบหาย
ต้องซื้อแซมกันใหม่แบบ
รอโควต้าหน้าแล้วกันนะเพื่อน
ของใหญ่
ไอ้เหี้ยเราตายเพราะแมงมุมมากี่รอบเลย
แผลเหี้ยอะไรไม่แผลแผลไม่ โอ้ my
โอ
โอ้
้
god
พนักงานดีเด่นโอ้
ไม่ได้ขี้เกียจ
เยี่ยมเลย
โอ้ my god ไอ้เหี้ย
ใจที่ได้มา
เฟรมหมดไปเฟรมมึงไล่ตีมันอะ
แค่โควต้าเราต้าเกือบครบเลยเนี่ย
ไม่ได้ขี้เกียจแค่ อะไรวะ ยาม
ผมแค่เกลียดขี้
ไม่ขี้เกียจแค่เกียจที่
เออ
ความรักก็เหมือน Skibidi อ่ะ ได้แค่ดอปดอปแต่ไม่ได้เยสเยส
แค่ด็อบด็อบ
อะไรวะ
เขาไปเคลียร์ให้ก่อนนะ
โอเคได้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 เลยครับหัวหน้า
นะครับหัวหน้า
มีกบฏมีกบฏ
เข้ามาทางหลักเลย
เอาเข้าได้เหรอ
ทางหลักทางหลักทางหลัก
อ๋ออ๋อไม่เอ่อมึงเข้าไป ซ้ายขวาหน้าหลังอะ
เออหน้า
ตามมาเลยเพื่อน ตามกูเลย ความรักก็เหมือน Skibidi
ได้แค่ดอปดอป
แต่ไม่ได้เย็ดเย็ด
ไม่ดีเยสเลย
ไปดับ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 
โอเคโอเคไฟติดไฟติด
ไหนว่าทิศทางมีแค่นี้เหรอต้องไปทางไหนนะ
นี่ก็อันนี้มีใครมีไฟส่องเลยปะ
ไม่ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลย
เออไปเช็คหน่อยถ้ามีทางไปค่อยไป
มีทางไปมีทางไปมีทางไป
มึงไม่กลัวแมลงเกาะหัวหน่อยเหรอ
ต่อมีเพื่อนกูคอยทุบให้อยู่
จัดไป
มีเสียงหรือเปล่า
มีเหรอ
ใช่ เสียงกรุบกรุบกรุบอะ
เออว่ะ ตัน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 
ทำไมกูรู้สึกว่าจะเป็นเสียงไอ้หัวสปริงเลยวะเปล่า
เอาไงเราจะเดินไปต่อไหม
กลับดีกว่าผมไม่ชอบไอ้ตัวนี้เลยตายไปหลายรอบแล้ว
ไอไปนี่มาเฟรมข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ย ไปปะไปปะ
ปาล์มยายแมงมุมยายแมงมุม
อ่าเดี๋ยวไปตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับโอเคปะ เอ้ยตรงนี้มีข้างหน้ามียายแมงมุมอย่าเลยอย่าเลยไม่ไหวไม่ไหว
ก็ได้ อย่าเลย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  แมงมุมนะแมงมุมนะระวัง
โอ้เต็มเลยเฮีย
แพ้แล้วเปล่า
เรามาตรงเนี้ยเรามาตรงเนี้ยจำได้เพราะอันนั้นทางใหม่ตรงนั้นอะ สบายไหมล่ะ
เริ่มวิ่งเลยนะเว้ย
อ่า แต่ว่าทางกลับทางไหนวะเนี่ยเหรอ นี่ทางเฮียอะไรวะ
น่าจะน่าจะใช่แหละ
อ๋อไม่ทางเชื่อมทางเชื่อม
ไม่ใช่ทางนี้แน่ๆเพราะเราไม่ได้เปิด
ทางนี้ก็ไม่น่าใช่แต่ว่า กูอยากรู้อะ
ไปเถอะไปเถอะหมดเลยวะ
สักทาง
ตามปาม
อ่าช่างมันช่างมัน เอ้าไอ้เหี้ยทางเดิม
อย่างนี้แย่เลย
ต้องโดนข้ามต้องโดดข้ามอ่ะ
โลโลหนึ่งสองสามใครได้ยินไหม
ฮัลโหลฮัลโหลอ่าได้ยินอ่าไอตอนนี้ไอเฟรมตาย
เตาปฏิกรณ์แล้วให้กลับเลยไหม
หยิบแล้วกลับเลยหยิบแล้วกลับไปเลย
โอเค
ไอเฟรม
สุดยอดเลย
ไอ้เหี้ยกูกะจะให้มันแบบว่าตาบอดแล้วกูก็กะจะวิ่งหนีไปแต่เหมือนมันวิ่งติดแล้วก็กูก็โดนแมลงฆ่าใช่ไหม
ใช่มึงวิ่งติดถูกต้องเลยติดแมลงนั่นแหละ
แมลงแมลงมันมองเห็นได้ไงวะ
เฮ้ย ไม่รู้แต่ไอ้โฟกก็น่าจะโดนเกาะหัว
เออกูเห็นดูมันอยู่
ไม่มีใครแจ้งข่าวไอ้โฟกเลยว่าข้างในมันมีตัวอะไรบ้าง
ไอ้โฟนไม่น่ารู้อะไรเลยตอนเนี้ย
แย่อะไรแกอีกแย่มาก
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูโหวตให้ยานออกนะแต่มึงไม่ต้องโหวตนะ
ได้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  อุ๊ยมีตาตัวไปกองตรงนี้ด้วยว่ะ
ใช่ใช่ใช่ บวมบอกกูละ
อะไรวะ
ผู้การอยู่ไหนเนี่ย
กำลังสำรวจทางอยู่คนนี้
หายชิบหาย
บูมเดินเล่นอยู่นะ
เอ้ยหมา
โอ้ย
เคนเคน
หมาตาบอดพ่อ
ไอ้เคนมึงมึงต้องมึงต้องห้ามส่งเสียงเว้ยห้ามพูดนั่งยอง
อันลอยตาย
ไอ้ชิบหายไอ้เหี้ย
ตัวอย่างนี้บวมน่าจะตายด้วย ไหม
ๆไอ้ไอ้เคนบอกบวมให้หน่อยบ้านบ้านเดียวกันอะถ้าเจอหมาไม่ต้องส่งเสียง มันอยู่ปะวะ
จะตายแล้วดองเอ้ย
ตายตายตาย ไม่ตาย ตาย
ไอ้โฟกจะรู้ไหมเนี่ยว่ามีหมา
ไอ้โฟกไม่รู้อะดิ
รู้แล้วล่ะ อย่างนี้รู้แล้วล่ะอย่างนี้รู้แล้วล่ะกูว่า
โอเคไอ้เหี้ยทำไม
กูว่าอย่างนี้รู้แล้วล่ะ
ตายแล้วอะไร
ไอ้
ตาย
กำลังจะกูกำลังคิดอยู่เลยไอ้โฟกจะรู้ไหม
ไอ้บทบทยานกลับบทยานกลับบทยานกลับ
หาย
วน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 
เฮ้ยเมื่อกี้ไอ้เคนตายได้ไงเคน
นั่นน่ะไอ้ตัวที่ฆ่ามึงอะ
หมากัดมึงอะ
โดนหมาแดงกัดเพื่อน
ตายแล้วกันตายหาแล้วแหละ
แล้วหยิบของไปเลยเอ้ยหมาตาบอด
ไอ้หมาตาบอดพวกมึงต้องห้ามส่งเสียงเว้ย ไอ้ไอ้เคนอะ
แล้วกูกูก็ไม่รู้เรื่องเหี้ยเลยว่ามีหมาตาบอดอยู่แล้วกูก็เดินไปชิวเลย
เลเซียยังไงก็เลเซีย
โอ้แล้วมันมีเต็มเลยโฟก
ขี้เกียจ
กูที่คือพี่กูได้เสียงรู้เรื่องแล้วมาว่าแบบเฮ้ย
ต้องโดนหน้าโง่
จบแล้วกูอะ
ตาย
ไม่มีใครรู้
เย้ขี้เกียจสุด
ตามกูว่าแล้วมันต้องมีตัวหัวสปริงคิดอยู่แล้ว
เออไอ้ชิ แม่งเอ้ย
เอ้าเมื่อกี้พวกมึงโดนตัวหัวหัวตะปิงฆ่าเหรอ
ใช่โดนหัวสปริงแล้วก็มีสลามแล้วก็มีแมลง
กูกูอะได้ยิน ไม่ใช่แรกอะกูได้ยินเสียงด้วยกูเลยไม่ได้กูเดินตาม แล้วก็มองแต่สลาม
แล้วกูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
แล้วก็มาเข้าหลังเลย
ไอ้โฟกส่งกูมาถามเพื่อน